มีปัญหาที่ไหน มันต้องมีทางออก ร่วมแรงร่วมใจค้นหา ต้องเจอคำตอบ ใช้แก้ไขได้ไหม อยากรู้ต้องทดสอบ
ชื่อจริงๆเลย
ก็ มีงานวิจัยของญี่ปุ่นทดลองหรือแม้แต่ของเราเองเราลองเอาถ่านไม้ไผ่ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
แช่น้ำอย่างเนี้ย แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปส่งมาให้กรมวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนะกรมวิทยาศาสตร์ของเรา
ค่ะ
test มันจะมีค่าของแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งจะมีงานมีใบ certificate ของกรมวิทยาศาสตร์ รับรอง
อ๋ออย่างถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะอุดมด้วยแร่ธาตุต่างๆใช่ไหมคะ
ครับครับ
พอทำออกมาเป็นน้ำแร่ก็เลยมีแร่ธาตุที่สำคัญกับร่างกายของเรานั่นเองโอ้โหดีจังเลยค่ะถ่านไม้ไผ่เอามาทำเป็นน้ำแร่ได้ด้วยนะคะมีอะไรอีกคะเนี่ยอันนี้ก็เป็น
ถูกต้องถูกต้อง
ผงถ่านไม้ไผ่ ผงถ่านไม้ไผ่เอาไว้ใช้ทำอะไรอะคะ
อันนี้มีทั้งหนึ่งอาจจะในการแนะนำใช้ก็เอาไปผสมน้ำเพื่อล้างผัก
อ๋อ
เพื่อดูดสารพิษตกค้างที่อยู่ในผักที่ปลูกโดยใช้ยาฆ่าแมลงเลยตกค้างอยู่
ค่ะ
ใช้ล้างผักหรือไม่ก็บางคนก็ซื้อเอาผงถ่านของเราเนี่ยไปผสมเป็นสบู่เป็นแชมพูก็ได้
ก็เป็นวัตถุดิบไปใช้ทำเครื่องสำอางต่ออันนี้ค่ะแหมอันนี้น่าสนใจเหมือนกันน้ำส้มไม้ไผ่สำหรับแช่เท้าฆ่าเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรีย
เป็นวัตถุดิบใช่ใช่ อันนี้ก็คือน้ำส้มไม้ไผ่ที่พี่น้องพูดถึงกันอยู่บ่อยๆเรื่องการเผาถ่านแล้วได้น้ำส้มควันไม้ แต่อันนี้เราพัฒนาไปถึงขั้นอีกขั้นหนึ่งว่ามันสามารถไปดูแลสุขภาพได้โดยการเอาไปผสมกับน้ำแช่เท้า
ค่ะมาถึงตรงนี้กันบ้างค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้นี่ถ่านจริงๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็คือ ครับอันนี้ก็
ขออนุญาตเปิดดูค่ะ
คือผ่านขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านขั้นตอนการคัดแยกการตัดแต่งแล้ว ก็มาทำความสะอาด
คุณภาพสูง ค่ะ
แล้วมาแพ็คอย่างนี้ใส่ถุงนี้ก็
ค่ะ
เข้าไปก็ซีล
เอาไปทำอะไรอะคะ
อันนี้แนะนำว่าถ้าพี่น้องไม่กล้าที่จะไปแช่น้ำดื่มใส่หม้อหุงข้าวก็ใส่ในตู้เย็น
ค่ะอ๋อดูดกลิ่น
ตู้เสื้อผ้าดูดกลิ่น
ค่ะ
แต่บางคนรู้คุณสมบัติว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีกว่านั้นก็เอาไปแช่น้ำดื่มเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวเวลาหุงข้าวก็ได้เพราะเป็นคุณภาพเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ แช่น้ำดื่มได้ด้วยเหรอคะ
ได้ เป็นคุณภาพเดียวกัน
ค่ะมาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้ นี่คือ
อันนี้ก็จะเป็นข้างในจะเป็นถ่านที่เราทุบ
ค่ะทุบละเอียดนะคะ
เป็น ทุบเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามาบรรจุไว้ใน ทำเป็น
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง
ถุงถ่าน ไอ้นี้เป็นถุงถ่านที่ดูแล้วให้มันดูแน่นหนามั่นคงที่จะไม่ปล่อยผงออกมา
ค่ะ
แต่แล้วดูแล้วมันก็ยังไม่มีหีบห่อที่น่าใช้
แล้วก็มาใส่บรรจุ
ใส่กับบรรจุที่เป็นผลิตภัณฑ์ในปราจีนบุรีเราก็คือกลุ่มเสือกกของแม่บ้านเสือกก
แพ็ค อ๋อก็มีการร่วมกันด้วยนะคะ
ที่บ้านสร้างเย็บให้ทำอย่างนี้
ค่ะ
ก็ออกมาอย่างนี้ก็เลยดูว่ามันเป็นดีไซน์ที่
โอ้โห
ดึงดูดความสนใจ
กระจายรายได้สู่ชุมชนอีกนะคะ
ก็ส่วนหนึ่ง ครับ
สวยงามด้วยค่ะแบบนี้เราไว้ใช้ทำอะไรคะ
ครับ ไว้ดูดกลิ่นในรถในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนก็ได้ดูดกลิ่น
วางในรถ ค่ะ
คำว่าดูดกลิ่นก็คือเป็นคุณสมบัติของถ่านทั่วไปแต่ถ้าจะพูดให้มากกว่านั้นก็พูดถึง negative ion ประจุลบที่เขาปล่อยออกมาเองได้
ค่ะ
แล้วก็อินฟราเรดยาวจากนั้นต้องไปพูดถึงงานวิจัยซึ่งค่อนข้างจะต้องพิสูจน์กัน
ค่ะโอ้โหแต่เห็นแบบนี้นะคะสวยงามจริงอุ้ยมีแตงโมด้วยเหรอคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อันนี้ถ้าพูดถึงแตงโมนี่ยิ่งช่วงนี้ที่มาถ่ายทำนี่เป็นช่วงกระแสแตงโมมันแรงแต่ที่ผมทำมา4 ปีแล้วนะครับผมทำตั้งแต่ปี46แล้วทำปี 46อันนี้ข้างในก็เป็นถ่าน
เหรอคะ เนาะแต่ว่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่เอาไว้ดูดกลิ่นในตู้เย็นในตู้เสื้อผ้าในรถเล็ก
ค่ะ อันนี้ก็มีที่ห้อยด้วย
ๆอันนี้เป็น อาจจะเป็นตัวโลโก้ของเราด้วยซ้ำไปถ้าเป็นเห็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแตงโมอย่างนี้จะรู้เลยว่าไปจากที่นี่ ค่อนข้าง
ปราจีนบุรี
จะติดตลาดแล้วก็ไปทั่วแล้วไปถึงญี่ปุ่นไปถึงยุโรปแล้ว
ค่ะ แต่อันนี้สวยมากเลยค่ะเป็นหมอนเลยค่ะเป็นหมอนรองนอน
ครับข้างในก็เป็น
อันนี้เป็นถ่าน
ก็ลองดึงออกมาก็เป็นถ่านไม้ไผ่ข้างในก็เป็นถ่านไม้ไผ่
<laughs> เป็นถ่านไม้ไผ่ขอดูข้างในนะคะ
เป็นถ่านไม้ไผ่เหมือนอย่างอื่นแต่ว่าเสริมขึ้นไปว่าสามารถไว้ในห้องนอนหนุนนอนได้
นี่ไงข้างในก็จะเหมือนกันนะคะก็คือ
เพื่อสุขภาพ
จะหุ้มด้วยผ้าที่ไม่มีผงออก
ทำให้ ใช่ใช่ เขาพิสูจน์ได้ว่า
นะคะ
ใช้หนุนนอนแล้วหลับนอนหลับดีหลับลึกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ประมาณอย่างนี้
ค่ะ
เห็นเป็นถ่านก้อนเล็กๆแบบนี้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมายตั้งแต่ประเภทเครื่องสำอางอย่างสบู่แชมพูที่มีส่วนผสมจากผงถ่านไม้ไผ่ที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับสารพิษจากร่างกายได้ น้ำแร่จากถ่านไม้ไผ่ที่มีแร่ธาตุหลายชนิดในการช่วยให้ความสดชื่นกับร่างกาย และน้ำส้มไม้ไผ่ที่ได้จากการนำน้ำส้มควันไม้ในกระบวนการเผาถ่านสามารถใช้ผสมน้ำใช้แช่เท้าได้ นอกจากนี้ถ่านที่เป็นก้อนๆก็นำมาประยุกต์เป็นกระเป๋าถ่าน หมอนถ่านเพื่อใช้ในการดูดซับกลิ่นตามที่ต่างๆได้อีกด้วยนะครับ
โอ้โหแต่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าถ่านไม้เนี่ยจะสามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้เยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลย
คุ้มค่าคุ้มค่าถ้ามีโน้ตฮาวมีเทคโนโลยีมี ความรู้ทางวิชาการไปสูงกว่านี้ก็สามารถพัฒนาไปถึงขั้น อัดเป็นแคปซูลทำเป็นเม็ด เพื่อกินเข้าไปในกรณีที่บางคนกินสิ่งที่มีพิษเข้าไปในทางเดินอาหารก็ใช้ถ่านนี่แหละหมอของเรานี่ก็ส่งให้บางที่ทำไปอัดเม็ดเป็น อะไรครับดีท็อกล้างลำไส้หรือ ล้างสิ่งที่มีพิษที่กินเข้าไปแล้วก็หมอก็จะให้กินไอ้คาร์บอนเนี่ย
ค่ะ
คือถ่านนี่แหละลงไปเพื่อดูดเอา สิ่งที่มีพิษในทางเดินอาหารอันนั้นคือต้องไปพัฒนาการไปถึงเทคโนโลยีระดับสูงขึ้นไปแต่ว่าต้นวัตถุดิบของเราก็ไปจากนี้
ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือประโยชน์ของถ่านไม้คุณภาพสูงนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเอาใจช่วยแล้วกันนะคะว่าขอให้มีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณคุณกิติมากเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ทำเราได้เห็นว่าถ่านไม้คุณภาพสูงเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอะไรได้บ้างค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
นอกจากเป็นเชื้อเพลิงและช่วยให้ไม่เกิดมลภาวะทางอากาศในการเผาแล้ว ประโยชน์ของถ่านมีอะไรบ้าง
การเผาถ่านเนี่ยนะครับ ถ่านที่ได้เนี่ย ถ้าเรา นำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ ในการเอามาลงดินนะฮะ คาร์บอนที่อยู่ในดินในรูปของถ่านเนี่ยมันจะไม่สลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะหรือว่าแก๊สเรือนกระจกเนี่ยกลับขึ้นไปใน บรรยากาศ นะเป็นการที่เราเรียกว่าตรึงคาร์บอนลงดินถ้าเราเผาถ่านประจำเราสามารถจะเก็บคาร์บอนเนี่ยลงดินได้เรื่อยๆและผลที่ได้ต่อไปก็คือว่าเราจะได้ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงขึ้นนะเพราะว่าดินมีการปรับสภาพ มีการพัฒนาโครงสร้างของดินเนี่ยที่เอื้อแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศในดินมันเกิดการเผาถ่านสามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ทางด้านสุขภาพได้นะฮะเช่น เราเอาถ่านมาดูดความชื้น ถ้าเราเผาได้ดีๆมันสามารถจะ ดูดไอ้พวกอนุมูลอิสระอะไรพวกนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมี ปรากฏออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายครับ